Kick.
เข้ามาแล้วกด subscribe ให้ช่องฉะหมัยใส่ใจกินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนฉะหมัยใส่ใจกินค่ะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวเรื่องกินนะคะ แต่เราจะมารีวิว เมื่อฉันเป็นผู้ป่วย PUI นะคะ หรือว่าเข้าเกณฑ์ของ COVID-19 นั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าปิ๊กไม่ได้ติดโควิดนะคะ ยังไม่รู้ผลนะคะ แล้วก็ยังไม่ทราบผลนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปิ๊กก็อยู่ในผู้ป่วยที่ได้รับการคัดกรองให้ไปตรวจโควิด-19 นะคะ ซึ่งปิ๊กใช้สิทธิ์ประกันสังคมของตัวเองนะคะ ก็เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าปิ๊กไม่สบายนะคะ แล้วก็มีไข้ตัวลุมๆไอ แล้วก็เจ็บคอด้วย แต่ยังไม่มีน้ำมูกนะคะ คือปิ๊กก็หยุดงานไป1วันนะคะ แล้วปิ๊กก็ ต้องการที่จะไปหาหมอ ซึ่งจะไปเอาใบรับรองแพทย์แล้วก็ไปเอาหายามากินตามปกติทั่วไปนะคะ แต่ด้วยการที่ว่าตอนนี้เขามีการคัดกรองที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดมาก โรงพยาบาลของปิ๊กเขาก็เลย คัดกรองปิ๊กให้เป็นผู้ป่วยของ ผู้เข้าเกณฑ์นะคะ ในการตรวจหาเชื้อโควิด-19 นะคะ ก็คือตอนแรกนะคะ ก็ปิ๊กไปที่คัดกรองผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสิทธิประกันสังคมนะคะ ปิ๊กก็แจ้งเขาว่าปิ๊กมีอาการ ตัวร้อน แล้วก็มีอาการไอ แล้วก็เจ็บคอนะคะ แต่ปิ๊กไม่มีน้ำมูก ปิ๊กก็แจ้งเขาไป เขาก็จะมีใบคัดกรองมาให้เรานะคะ ซึ่งเขาก็จะซักประวัติเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยว่าเราไปไหน เราทำอะไร เรามีความเสี่ยงที่ไปพื้นที่ชุมชนไหม เรามี การกลับมาจากต่างประเทศไหม เรามีการที่ว่าเราไปสัมผัสผู้ป่วยติดเชื้อไหม ซึ่งอันนั้นนะปิ๊กไม่มี แต่ว่าในส่วนที่ปิ๊กมีก็คือว่าปิ๊กไปต่างจังหวัดมาก่อนหน้านั้น ซึ่งปิ๊กก็ไปจังหวัดชลบุรีมาก่อนหน้านั้นวันหนึ่ง แล้วก็ปิ๊กมีไปตลาดนัดไปพื้นที่ชุมชนมา ซึ่งเขาก็เลยอาจจะคัดกรองเราว่าเรามีความเสี่ยงที่จะไปติดเชื้อมาจากพื้นที่ชุมชนนะคะ อันนี้จากการประเมินตัวเองที่ว่าทำไมเราถึงได้รับเข้าอยู่ใน PUI นะปิ๊กได้เข้าอยู่ในเกณฑ์ของ PUI นะคะ ก็เขาก็เลยส่งปิ๊กไป ทำการเอ็กซเรย์ปอดนะคะ ซึ่งปิ๊กก็ เขาจะให้เราเหมือนกอดกระดานสี่เหลี่ยมๆไว้ข้างหน้าแล้วก็กลั้นหายใจ ก็สูดหายใจเข้านะคะ แล้วก็กั้นไว้ ซึ่งผลก็ออกมาแล้วว่าปิ๊กก็ปกตินะคะ ตัวปอดก็ไม่ได้มีการถูกทำลาย ก็คือหมายความว่าเราก็ยังไม่มีเชื้อลงไปถึงปอด ถ้าเราติดนะ ก็คือตอนนี้ปอดเราก็คือปกติ ดังนั้นวันนี้ค่ะ ก็ ทางหมอเขาก็เลยจะนัดปิ๊กให้ไป swab นะคะ ก็คือเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดนะคะ น่าจะเข้าก็คือวิธีการ swab เนี่ยเดี๋ยวปิ๊กก็จะไปดูอีกทีว่าเขาจะทำยังไงแต่ที่ปิ๊กดูมาก็คือเป็นการที่แหย่อะไรเข้าไปในโพรงจมูกเพื่อเก็บเชื้อที่โพรงจมูกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวปิ๊กก็จะไปรีวิวอีกทีนึงนะคะ วันนี้ปิ๊กก็กำลังเตรียมตัวที่จะไป swab เพื่อจะหาเชื้อโควิด-19 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลบีแคร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ปิ๊กกำลังรอ swab อยู่นะคะ เพื่อจะตรวจหาเชื้อโควิด-19 นะคะ ซึ่งเมื่อวานหมอนัดมา swab วันนี้นะคะ ก็มีคนมาตรวจเท่าที่รู้ตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 คนนะคะ ที่รอคิวอยู่ แล้วก็วันนี้ก็มีหมอ ก็มีคนไข้มาในอาการไข้หวัดหลายคนเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะรอตรวจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะคะ ว่าเขาจะนัดตอนไหนนะคะ น่าจะประมาณตอนนี้ 10 โมงแล้วนะคะ ก็น่าจะสักพักหนึ่งนะคะ
คือตรวจแยกโรคอะค่ะ เพราะว่าด้านซ้ายอะเขาก็มีทางเดินปัสสาวะ อะไรได้ คือถ้าตรวจแล้วแยกไปแล้วเนี่ย อะไรทางเดินปัสสาวะ
คือตอนนี้นะคะ คือเราปวดฉี่นะ แล้วคือ พอเราได้รับการเป็นผู้ป่วยโควิดช่วงนี้นะคะ เขาก็จะให้เรามาฉี่แบบข้างนอกอีกตึกหนึ่งเลยนะคะ แล้วเขาก็พาเราเดินมาจาก ตึกที่เรา นั่งรอนะคะ ก็เพื่อไปฉี่อย่างเดียวนะ แล้วก็มีพยาบาลคอยมาไขกุญแจ ให้ตลอดนะ ก็คือต้องพามาด้วย แล้วก็ เป็นห้องน้ำแยกนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรอคิวเพื่อจะสวอปต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่เวลาเที่ยงนะคะ เขาก็เลื่อนมาตรงอีกจุดหนึ่งนะ ซึ่งเป็นตรงอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะไปสวอปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปถึงคิวแล้วนะคะ ถึงคิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปตรวจก่อนเด้อ
COVID COVID 19 yeah yeah โรคโควิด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 
ตอนนี้ก็ ตรวจแล้วนะคะ รอผล 72 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเขาจะแจ้งให้ก็เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะแบบเป็น ข้อมูลลับหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจนะ โอเค เราก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ แล้วคือเขาก็ล้วงไป2จุดนะคะ ก็คือที่จมูกแล้วก็ที่ ปากนะคะ 2ที่นะ เราก็จะ เหมือนแบบจะสำลักหน่อยๆเนาะ จะอ้วกหน่อยๆ แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอ 72 ชั่วโมงแล้วเขาจะมีคนโทรมาหรือมีเอกสารส่งอีเมลมาให้นะคะ นั้นก็เดี๋ยววันนี้เรากลับแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอฟังผลแล้วก็เดี๋ยวจะมา บอกทีนะว่าผลจะเป็นยังไงบ้าง มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลโทรมาบอกผลแล้วนะคะ ปรากฏว่าปิ๊ก ไม่ได้ติดเชื้อนะคะก็ไม่ได้ติดเชื้อนะคะก็ไม่ได้ติดเชื้อนะคะ ก็คือ อาจจะเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา แต่ว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าให้ปิ๊กกักตัวไปต่อจนครบ 14 วันนะคะ เนื่องจาก อาการของโรคเนี่ยก็คือมันยังไม่แน่นอนก็คือเขาหมายความว่าการตรวจเนี่ยถึงมันจะไม่พบเชื้อนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าภายใน 14 วันน่ะ ถ้าเรามีอาการไม่สบายอะไรขึ้นไปอีกเนี่ย แล้วเขาอาจจะมีการตรวจซ้ำได้ ซึ่ง ในอนาคตเราอาจจะติด ก็ได้นะคะ เพราะว่าเชื้อตัวนี้มันอาจจะไม่แรงพอที่ทำให้ในการตรวจในครั้งแรกของเรา พบก็ได้ เขาก็เลย ให้เรากักตัวต่อจนถึง 14 วัน จนครบนะคะ แต่ว่าถ้าเรากักตัวจนครบ 14 วันแล้วระหว่าง 14 วันอะ ไม่มีอาการอะไรมาอีกเรา สบายดีแข็งแรงนู่นนี่นั่นนะนั่นคืออันนี้ก็คือ 100% แล้วคือเราไม่ติดโควิดแน่นอน 100% นะคะ ก็ ตอนนี้นะคะปิ๊กก็อาจจะด้วยอากาศเปลี่ยนนะปิ๊กก็ตอนนี้อาการก็คือยัง ก็มีไม่มีไข้นะคะ ก็มีไอเจ็บคออยู่นิดหน่อย แล้วก็มีอาการมึนยา นะคะ แล้วก็มีอาการแบบว่าปวดหัว นะ ก็คือเหมือนแบบว่าอาจจะด้วยแบบกินยาแก้แพ้นู่นนี่นั่นแล้วนอนนะคะ ก็ทำให้แบบรู้สึกว่าอ่อนแออ่อนเพลียนิดหน่อยนะคะ แต่ก็คิดว่าตัวเองก็ไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็ตัวเองก็ยังกักตัวอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ออกไปด้านนอก แล้วก็ส่วนในครอบครัวเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัส แล้วก็การที่จะเข้ากับในครอบครัวให้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะลดการแพร่เชื้อไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือเป็นโรคอะไรก็ตามนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันนะคะนั่นก็เดี๋ยวรอคลิปหน้านะว่าเราจะไปไหนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฉะหมัยใส่ใจกินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ